ช่วง Overview สนับสนุนโดย ชีวิตที่ดีมาจากจุดเริ่มต้นที่ดี For Good Morning SC Asset.
ท่านผู้ชมครับแนวโน้มดอกเบี้ยทั้งในและต่างประเทศปีนี้เป็นเรื่องที่น่าติดตามเป็นอย่างมากเพราะก่อนหน้านี้ธนาคารกลางสหรัฐอเมริกามีการส่งสัญญาณอย่างชัดเจนว่าหมดเวลาของดอกเบี้ยต่ำไปแล้วเพราะว่าเศรษฐกิจอเมริกาฟื้นขึ้นมาจึงเริ่มทยอยขึ้นดอกเบี้ยแต่ปรากฏว่าเศรษฐกิจโลกกลับย่ำแย่นะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาการชะลอตัวอย่างมากของประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่อันดับ2ของโลกอย่างจีนรวมถึงหลายประเทศในยุโรปซึ่งบ้านเราเองนะครับในปีที่ผ่านมาคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.มีการปรับลดดอกเบี้ยลงมาถึง2ครั้งจนมาอยู่ที่ระดับ 1.5% ล่าสุดผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยดร.วิรไทสันติประภพออกมากล่าวว่าแบงก์ชาติพร้อมที่จะลดดอกเบี้ยเพิ่มเติมอีกหากสถานการณ์เศรษฐกิจโลกไม่เป็นไปในทิศทางที่คาดเอาไว้เพราะตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมาความเสี่ยงทางลบต่อเศรษฐกิจกลับมีเพิ่มมากขึ้นและอาจต้องมีการปรับลดการคาดการณ์การเติบโตเศรษฐกิจของไทยในปีนี้ที่เคยคาดเอาไว้นะครับว่าเศรษฐกิจจะเติบโตได้ 3.5% นะครับผู้ว่าแบงก์ชาติบอกด้วยนะครับว่าถ้าจะลดดอกเบี้ยจะลดอย่างระมัดระวังไม่กระทบต่อเสถียรภาพทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็จะมีการพิจารณาผลกระทบทางนโยบายการเงินอย่างระมัดระวังและบอกว่าถ้าไปพึ่งนโยบายการเงินเป็นระยะเวลานานจะก่อให้เกิดผลลบนะครับดังนั้นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยควรพึ่งพานโยบายอื่นควบคู่ไปด้วยเช่นนโยบายการคลังรวมถึงการสนับสนุนการปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจเช่นเดียวกับประเทศอื่นๆของโลกนะครับที่มีช่องทางที่ใช้ในการกระตุ้นทางด้านการคลังอีกด้วยซึ่งท่านผู้ชมครับดอกเบี้ยถือว่ามีอิทธิพลนะครับต่อการเคลื่อนไหวของเงินที่ใดก็ตามที่ดอกเบี้ยสูงจะมีเงินไหลเข้าไปเช่นเดียวกับการส่งสัญญาณขึ้นดอกเบี้ยของอเมริกาเมื่อปลายปีที่ผ่านมาทำให้ค่าเงินบาทนะครับอ่อนค่าที่สุดในรอบเกือบ10 ปีในช่วงประมาณเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับแต่ปรากฏว่าหลังจากที่ทางอเมริกานั้นได้มีการชะลอการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับแล้วก็มองว่ายังไม่มีการขึ้นดอกเบี้ยไปมากกว่านี้นะครับเงินบาทก็เลยเริ่มที่จะทรงๆตัวแล้วก็แข็งค่าขึ้นมาอยู่ในระดับปัจจุบันนะครับซึ่งการที่เงินบาทแข็งค่าขึ้นมาอยู่ในระดับตรงนี้นะครับถือว่ากระทบต่อภาคการส่งออกของเรานั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเงินบาทล่าสุดนั้นมาอยู่ที่ 35 บาท 50 สตางค์เงินบาทที่แข็งค่าแบบนี้ส่งออกไทยแย่เลยนะครับเพราะว่าสินค้าของไทยเวลาไปขายต่างประเทศจะมีราคาแพงขึ้นกระทบต่อการส่งออกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เรามาดูตัวเลขล่าสุดที่ทางกระทรวงพาณิชย์รายงานเดือนมกราคมปรากฏว่าส่งออกติดลบไปถึง 8.91% นะครับมูลค่าถึง 15,711 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ติดลบต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 13 และถือว่าต่ำสุดในรอบ 50 เดือนนับตั้งแต่พฤศจิกายน 2554 ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้ากระทรวงพาณิชย์ให้เหตุผลนะครับว่าประเด็นสำคัญที่ทำให้การส่งออกแย่ลง เนื่องจากเศรษฐกิจโลกที่ยังไม่ฟื้นตัว ราคาน้ำมันที่ลดลงมากกระทบต่อกำลังซื้อของประเทศผู้ผลิตน้ำมัน อีกทั้งราคาสินค้าที่เกี่ยวเนื่องกับน้ำมันก็มีราคาลดลง ราคาสินค้าเกษตรยังอยู่ในระดับต่ำรวมถึงค่าเงินยังมีความผันผวนในประเทศคู่ค้าและคู่แข่งของไทยทำให้กระทบกับราคาสินค้าส่งออกนะครับ ไม่เพียงแค่การส่งออกที่ลดลงเท่านั้นนะครับดูตัวเลขของการนำเข้าของเดือนมกราคมก็ติดลบไปเช่นกันนะครับโดยมีมูลค่า 15,474 ล้านดอลลาร์สหรัฐติดลบไป 12.37% ซึ่งปัจจัยหลักก็มาจากการที่เรานั้นเอาเข้าเชื้อเพลิงลดลงไปถึง 40% แต่ว่าการที่นำเข้าลดลงมาแบบนี้ถือว่าส่งผลดีนะครับเพราะว่าทำให้มกราคมนั้นไทยเกินดุลการค้า 238 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งอดีตกรรมการนโยบายการเงินนะครับอาจารย์ไพรพลคุ้มทรัพย์ออกมาบอกว่าการที่เศรษฐกิจโลกแย่กว่าคาดการณ์ทำให้การส่งออกของไทยติดลบหนักดังนั้นถ้ามีการลดดอกเบี้ยลงมาเงินบาทจะอ่อนค่าลงได้ซึ่งจะช่วยเรื่องของการส่งออกได้บ้างแต่ถึงแม้หลายคนจะมองนะครับว่าในปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจอาจจะไม่สู้ดีนักแล้วก็จะกระทบต่อธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับแต่ถ้าเกิดเราไปดูจากการทยอยประกาศผลประกอบการในปีที่แล้วปรากฏว่าหลายบริษัทในตลาดหลักทรัพย์นะครับยังพบว่าผู้ประกอบการอสังหาส่วนใหญ่สามารถทำยอดขายแล้วก็รายได้สูงกว่าปี 57 ซะอีกครับตัวเลขล่าสุดนะครับพฤกษามีการรายงานนะครับว่ามียอดขายเติบโต 18.7% AP Asian Property นะครับเติบโต 24% อนันดา Property นะครับเติบโต 26% และ sc Asset มียอดขายรวมเติบโตถึง 47% คุณณัฐพงษ์คุณากรวงศ์ประธานเจ้าที่บริหารของ SC Asset Corporation จำกัดมหาชนบอกนะครับว่าภาพรวมการดำเนินงานในปีที่แล้วถือว่าประสบความสำเร็จทั้งในส่วนของรายได้และกำไรสุทธิที่ทำสถิติใหม่นะครับมีรายได้รวม 14,184 ล้านนะครับเป็นรายได้จากธุรกิจพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัยกว่า 13,236 ล้านซึ่งคิดเป็น 94% ของรายได้จากการดำเนินงานส่วนธุรกิจอาคารสำนักงานให้เช่าและบริการนะครับทำรายได้ 814 ล้านหรือคิดเป็น 6% ของรายได้ส่วนกำไรสุทธิของ SC Asset อยู่ที่ 1,895 ล้านเพิ่มขึ้น 22% จากปีก่อนนอกจากนี้นะครับคุณณัฐพงษ์ได้บอกด้วยนะครับว่าผลการดำเนินงานที่ดีและการเติบโตในแต่ละไตรมาสมาจากการบริหารธุรกิจและกลยุทธ์ที่มีการปรับเปลี่ยนให้สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจและสถานการณ์ของตลาดอสังหาพร้อมกับให้ความสำคัญเรื่องคุณภาพอยู่ตลอดเวลาก็คือว่าเป็นหัวใจสำคัญของแผนธุรกิจนะครับโดยในปีนี้นะครับ SC Asset มีการตั้งเป้าว่ายอดขายจะเติบโต 20% นะครับเป็นยอดขายแล้วก็รายได้ที่ 15,000 ล้านบาทจะมีการเปิดโครงการใหม่ถึง 10 โครงการมูลค่ารวม 24,000 ล้านบาทนะครับอย่างไรก็ตามในปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ธนาคารพาณิชย์จะมีการเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อเพื่อกู้ซื้อบ้านมากขึ้นนะครับหลายธนาคารบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าจะต้องมีการคัดเลือกลูกค้าเน้นกลุ่มรายได้ที่มีรายได้ขั้นต่ำอย่างน้อย 30,000 บาทขึ้นไป และโครงการที่ปล่อยกู้จะให้ความสำคัญกับโครงการที่เป็นทำเลดี อยู่ในย่านธุรกิจทั้งพื้นที่กรุงเทพชั้นนอก ชั้นในรวมถึงหัวเมืองใหญ่ตามต่างจังหวัด และถ้าดอกเบี้ยยังอยู่ในระดับต่ำเช่นนี้ต่อไป ภาพรวมของการปล่อยสินเชื่ออสังหา หรือว่าสินเชื่อบ้านในปีนี้ น่าจะโตได้ประมาณ 5-10% ครับ
ชีวิตที่ดีมาจากจุดเริ่มต้นที่ดี For Good Morning SC Asset.